ค่ะ
เล่าเลย
เรื่องนี้ บู
เลขที่ 17 ฮะ
เธอไม่ต้องเล่า
เล่าเลย ชื่อบอกชื่ออีกทีหนึ่งชื่อเล่นชื่ออะไรกันนะ
เธอพูดกัน
น้ำตาลพูดก่อน
น้ำตาลค่ะ
น้อง
ไม่
น้องข้าวอุ่นค่ะ
เอาไม่
อืม
ไม่พูดนามสกุลเลยเถอะ
อ่า
ใคร
พูดเลยกัญชพรผาทอง
กันชพรผาทองค่ะ
อ่ะ ข้าวอุ่นชื่ออะไรชื่อจริงอะไร
ชื่อสนันชิดาเรือนฝ่ายเกิด
อ่ะเล่าเลยเล่าได้เลย
วันหนึ่ง หนูอ่ะ
นั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อย
กำลังไปเข้าห้องน้ำอ่ะ แล้วก็
แล้วก็ขี้แตกเหรอ
ไม่ใช่ ฉันถามแม่ว่าแม่ขอไปขี้ก่อนนะ แล้วจากนั้นแม่ก็บอกว่าได้สิลูก แล้วจากนั้นอ่ะแล้วพอฉันจะไปนั่งอยู่ดีๆลื่นตกส้วมอ่ะ แค่นี้
เหรอ
จบไปยัง
จบแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตันต้าสวัสดีครับก่อน
หนูจะเล่าไหมคะ
เรื่อง